สวัสดีค่ะ เจอกับเมย์ที่ช่อง Mayry May นะคะ วันนี้เดี๋ยวเมย์จะพาเดินทางไปเที่ยวเกาะกูดกันนะคะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เมย์จะอยู่เป็นเหมือนเป็น front ของโรงแรมนะคะ เป็นโรงแรม High Season นะคะ ที่เมย์จะไปพักนะคะ แต่ว่าแอนเขามาแล้วนะคะ มาสายที่สุด
สวัสดีค่ะ
ในปัตตภีโลก แล้วคือเหมือนเหมือนประมาณแบบว่าตื่นสายแต่งตัวไม่ทันนะคะ แล้วดูเขาใส่เสื้อสิ
ไม่ใช่เลย สภาพ
ตอนแรกเขานัดกับเมย์ว่าให้ใส่ชุดเซ็ตที่ซื้อด้วยกันนะคะแล้วตัวเองก็ลืมค่ะ
หนูลืมทั้งชุดเลย
เดี๋ยวรอเยหลินนี่คนหนึ่งนะคะ พวกนี้เป็นพวกตื่นสายนะคะ
โอ้โห
<laughs> เมาก่อนเมาแตก
อะไรวะ กระเป๋าอะไรอะพี่
อ่าแล้วตอนนี้ก็เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ เมย์ก็จะนั่งเรือของบริษัทเอ่อบุญสิรินะคะ ก็จะเป็นเรือเฟอร์รี่นะคะ อันนี้ก็จะมีแอร์ด้วยนะคะ ข้างในก็นั่งแบบว่าเย็นๆฉ่ำๆไปเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็อาจจะมีอาการเมาเรือในบางคนนะคะ ก็ทางโรงแรมก็จะติดต่อให้เรานะคะ เขาจะส่งมาให้เราจองนะคะ เป็นเรือสามชั้นนะคะ เรือใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้นะ แล้วก็พี่หนึ่งนะคะจะไปด้วยกันกับเรานะคะ ปกติอะเมย์ข้ามไปเกาะอะเมย์จะไปเรือสปีดโบ๊ทซะส่วนมากนะคะ รอบนี้ก็เป็นเฟอร์รี่เรือลำใหญ่นั่งสบายนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวแนนกับเมย์เนี่ยจะไปสำรวจชั้นสองและชั้นสามนะคะ ว่ามีอะไรนะ เรือลำใหญ่มาก สามารถผู้โดยสารสามารถขึ้นมาได้หลายคนเลยนะคะ เปิดประตูไม่ออกแล้วทีนี้ไม่ฉลาด ข้างหลังก็จะมีเป็นห้องน้ำนะคะ สามารถเดินมาเข้าได้เลยนะคะ เมย์เคยขึ้นเรือไปเกาะช้างทีนึงนะคะ ก็เป็นเรือแบบนี้แต่มันไม่มีแอร์นะทุกคนมันเป็นเรือแบบก็นั่งแบบหัวกระเจิงเหมือนกันอันนั้น น่าจะเป็นเรือเฟอร์รี่เหมือนกันแหละ เอารถข้ามไปได้ แต่ว่าอันนี้รถข้ามไปไม่ได้นะคะ ข้ามไปได้แต่ตัวนะคะ แต่ตัวและหัวใจ เอาละค่ะ อันนี้เป็นชั้นสองขึ้นมาก็ไม่มีอะไรมันเป็นที่นั่งแบบนี้เลย สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ private สุดๆก็ขึ้นมาได้เลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะทำมิวสิกอย่างเรือไททานิกก็ขึ้นมาชั้นสามได้เลยนะคะ แต่ว่าลมมันแรงมาก คือเมย์รีบนั่งก่อนเลยอะเหมือนจะล้มแล้วว่าเมื่อกี้ เมย์ว่าจะเมาเรือเพราะอีชั้นสองกับชั้นสามนี่แหละ อืม ชั้นหนึ่งไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าติดแอร์ให้เย็นชุ่มฉ่ำนะคะ ใครอยากจะสัมผัสแบบลมแรงๆก็ขึ้นมาได้เลย แต่ว่าใครที่แบบว่าใส่วิกหรือว่าติด hairpiece หรือว่าต่อผมมาในไม่แนะนำนะคะ อย่าขึ้นมาเพราะว่าวิกคุณจะหลุดลอยละล่องไปกับสายลมเลยนะคะ เยแนนเขาก็คือแบบว่าจับหมวกสุดฤทธิ์อะกลัวหมวกปลิว คือลมแรงมาก แต่ว่าเมย์อยากจะมาถ่ายให้ทุกคนดูไงว่าเออข้างบนมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เผื่อใครที่ยังไม่เคยเดินทางข้ามมาเกาะกูดนะคะ เมย์ก็ไม่เคยเดินทางข้ามมาเกาะกูดหรอก นี่เป็นเป็นครั้งแรก เมย์จะบอกว่าการเดินทางข้ามเกาะเนี่ยต้องแบบว่าต้องเช็คดีๆนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งเมย์ก็เคยพลาดมาแล้ว หมายความว่าขึ้นท่าเรือผิดไปลงท่าเรือผิด มันก็เลยต้องแบบว่าลำบากขี่มอเตอร์ไซค์ไกลๆเดินทางแบบร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คกับทางโรงแรมและท่าเรือดีๆนะคะ มันจะได้สะดวกสบายในการเดินทางนะคะ โอเค ข้างบนน่ะก็ไม่มีอะไรมากแหละ เดี๋ยวเมย์จะลงกลับเข้าไปในชั้นแรกแล้วแหละ ไปนั่งแอร์เย็นสบายๆดีกว่านะ โอ้โห ลมสุดสุดฤทธิ์อะ เห็นเห็นในรูปเหมือนแบบ เหมือนลมแบบนิดหน่อยนะ แต่จริงๆคือลมแรงมาก สามารถแบบเมาเรือได้เลย ถ้าคนแบบคนแบบขี้เมาอะ ตอนนี้ก็ใกล้เมาแล้วนะ ยายแนนก็คือแบบว่าเมาเรือแล้วว่าตอนเนี้ย กลับค่ะ กลับ กลับเข้าไปในแอร์ดีกว่ามนุษย์ และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะคะทุกคน ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ กว่าที่จะมาถึงเกาะกูดนะคะ นี่ อันนี้คือท่าเรือตรงเกาะกูดก็จะมีวัดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ พอถึงเกาะเสร็จเนี่ย ถึง ถึงท่าเรือเสร็จเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีเป็นรถโรงแรมมารับเราอีกนะคะ เป็นรถโรงแรมไฮซีซั่นเนี่ย เขามารับเราไม่มีค่าบริการนะคะ ก็คือมารับฟรีนะคะ เป็นรถสองแถวนะคะ เพราะว่าบางที่เนี่ยเวลาให้รถของโรงแรมมารับเนี่ยเขาจะคิดค่าบริการนะคะ แต่ว่าที่นี่จะไม่ได้คิดค่าบริการเพิ่มนะคะ คือจะมารับฟรีนะคะ เพียงแต่ต้องระบุเวลามาถึงกี่โมงอะไรเงี้ยให้โรงแรมทราบนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นสองแถวแบบนี้ค่ะ ขับต่อไปอย่างนี้เลยนะคะ หลายๆคันต่อคิวกันไปอย่างนี้เลย ก็อืมไม่จำไม่ได้แล้วแหละว่ากี่กิโลถึงจะถึงโรงแรมนะคะ ก็ สักพักหนึ่งแหละครึ่งชั่วโมงมั้งอืม ก็นั่งรถสองแถวอย่างนี้ไปก็ ชิลๆนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยนะคะ สีขาว
ไปไปสปาไหม ไป ฟรีป่ะ นวดไหม ฟรีไหม
นี่นะคะ ก็แก๊งสามสาวแล้วก็มีคุณพ่อมาด้วยนี่ค่ะคุณ
วันนี้มีพ่อมาคุมนะคะ
ดูเสื้อคุณพ่อใส่เสื้อคาราบาวด้วยนะ
คุณพ่อนะคะ
คุณพ่อใส่เสื้อคาราบาว
วัน วันนี้คุณพ่อลูกสาม คุณพ่อมาคุม
แล้วอยู่ในท้องอีกคนนึง นี่นะคะ ลูกอยู่ในท้องอีกหนึ่งคน
หาหาแม่ไม่ได้
เจเดแล้วเราก็มาถึงห้องพักแล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยกับการรีวิวห้องพักของเดียน นี่ก็คืออ่างล้างเท้า เป็นน้ำแบบว่าพิเศษนะคะ ล้างแล้วคือขาวใสเลยนะคะ เท้า <laughs> ก็ขึ้นมาตรงนี้ อุ้ยน้ำในนี้ใสมาก
แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆอยู่ข้างหน้านะคะ นี่ตรงนี้ อุ้ยมีมีมีกล้วยด้วยนะ มีต้นกล้วยแล้วก็มีลูกกล้วยด้วย ถ้าหิวก็คือเด็ดกินได้แต่มันยังไม่สุก ไปดูข้างในกันนะคะ ปึ๊บ ยืดแล้วเขาก็เปิดแอร์ไว้รอเย็นฉ่ำมาก ฮัลโหล สวยมาก สวยมากทุกคน ดูห้องนะ นี่ ไง ตอนนี้ก็ยังแบบมีแดดอยู่นะ นี่แดดส่องเข้ามานะคะ เป็นไงล่ะ สวยไหม ช่ำๆ นี่ แล้วก็มีทีวีตรงนี้ มีแบบเหมือนมุ้งนะคะ นี่แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้นะคะ เป็นไง เมย์ก็เพิ่งมาเกาะกูดครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย นี่แล้วก็เป็นมีอ่างล้างหน้าตรงนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็มี เป็นแบบโซนอาบน้ำเป็น shower ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำก็คือใหญ่มาก ห้องน้ำก็คือแบบว่า สไตล์แบบว่ามินิมอลมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อ มีห้องซาวน่าด้วยเหรอ นี่ อันนี้เป็นเหมือนห้องซาวน่านะคะ เป็นเหมือนแบบเอาไว้ซาวน่าส่วนตัวนะคะ จุ๊งโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน สวยมากประทับใจมาก
หลังจากพาดูห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าออกมาชายหาดกันนะคะ มาดูบริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะหาของกินแบบ ง่ายๆกันก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีแรงแล้ว วิวตรงนี้เป็นแบบว่าตะวันตกดินสวยมากนะคะ เราก็จะ มาเดินเล่นตามประสาพวกเราก็ก็แก๊กๆไปก่อนนะคะ วันนี้ก็คือหมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วนะคะ เชื่อว่าพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมแบบว่ายิงยาวเลย แต่วันนี้แบบว่าขอ กินข้าวเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนชิลๆไปก่อนนะคะ เก็บแรงเอาไว้พรุ่งนี้เพราะว่าเดี๋ยวเห็นว่าจะมีพาไปดำน้ำด้วยนะคะพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าจะมีพายุเข้าหรือเปล่า ถ้าพายุเข้าก็อดไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีพายุก็ไปได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกับเมย์และน้องๆในวันพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะ ดูลิงสองตัวจี
ตอนบ่ายค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะ ผ่า
ไป
ผ่าแดด <laughs> ผ่าแดดไปถ่ายรูป
ผ่าแดดนะคะเราเป็นพวกสู้ชีวิต
ทำผมประมาณ
สู้
สิบนาที
โคตรนานเลยปู่อย่าว่าสิบ จริง
ร้อนมาก ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ กะว่าจะไปดำน้ำนะ ไม่รู้จะไหวเปล่า <laughs> แนนไหวไหม
สู้
<laughs> จริงๆอ่ะจริง
ตอนนี้ยังหาเรือกันอยู่นะ จะได้ไปไหม
จริงๆอ่ะเราคือสายกินนะเอาจริงๆเลยอ่ะ
ใช่
ถ้าเกิดสมมติชวนกินอ่ะเราจะรีบกินถ้าชวนดำน้ำนี่คือแบบ
สายกินกัน คิดอยู่
ไปจริงเหรอ ไปจริงป่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอาพี่เมย์ขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะได้กิน